วัสดีค่ะร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะวันนี้มาแนะนำขาสปริงเกอร์รุ่นใหม่นะคะหมดปัญหา ข้าวโพดต้น2เมตร3เมตรแล้วหัวสปริงเกอร์ยิงไม่ถึงนะคะยิงแล้วไปชนข้าวโพดเนี่ยของช่างธงอะเนี่ยปกติขา2เมตรนะคะใส่สปริงเกอร์ตั้งแล้วเวลากางออกกางขานิดนึงดิ มันก็จะได้ประมาณเมตร70เมตร80นะคะ แล้วรุ่นใหม่นะคะเราทำมารุ่นใหม่ นี่นะคะรุ่นใหม่นะคะเราทำมาและวัดให้ลูกค้าดูเลยท่อ PVC 4 เมตรนะคะรุ่นใหม่นี่ ไซส์พิเศษนะคะรุ่นใหม่ไซส์พิเศษทำแบบสไลด์ให้ได้นะคะสูงได้สุด3เมตรนะคะเนี่ยค่ะวัดกับท่อ PVC ให้ดูเลยนะคะท่อ PVC มาตรฐาน4เมตร ร้านไหนๆก็4เมตรในประเทศไทย4เมตรทั้งนั้นนะคะสไลด์ขาขึ้นได้ไซส์ใหม่ ขาสปริงเกอร์ สไลด์ได้โฉมใหม่ นี่ค่ะสไลด์ขึ้นได้ยาวได้3เมตรนะคะ ขนส่งก็ง่ายค่ะหมดปัญหาข้าวโพดจะสายพันธุ์ไหนก็ช่างนี่ค่ะลองหมุน เอาท่อได้ออกแล้วโอเค นี่นะ สูง3เมตรนะคะสไลด์ขึ้นได้3เมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองเอา สปริงเกอร์ไซส์อิตาลีนิ้วครึ่งนะคะหมุนเข้าไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะนิ้วครึ่งค่ะนิ้วครึ่งค่ะ ขาสปริงเกอร์มีไซส์1นิ้วนิ้ว2นิ้วครึ่ง2นิ้ว2นิ้วครึ่งแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะเนี่ยค่ะ ขาสปริงเกอร์โฉมใหม่ไซส์ใหญ่ไซส์ยาวนะคะ ขายาวได้3เมตรเป็นรุ่น สไลด์นะคะ ยาว3เมตรเนี่ยค่ะเลยเอาท่อ PVC มา มาตรฐานนะคะตลับเมตรมา เนี่ยค่ะท่อ PVC มาตรฐาน4เมตรนะคะข้าวโพดสายพันธุ์ไหนๆจะสูงใหญ่ขนาดไหนก็ยิงสปริงเกอร์ ได้แน่นอนค่ะไซส์3เมตรเดี๋ยวมาวัดให้ดูว่า3เมตรจริงไหม วัดให้ดูนะคะ3เมตรจริงไหม อาชีพเราเสี่ยงนะคะใกล้รถใกล้ถนน10 ล้ออย่าเพิ่งมา3เมตรจริงหรือเปล่า นี่ค่ะ2เมตร90ถ้ารวมหัวด้วยก็เป็น3เมตรนะคะถ้าหุบถ้ากลางก็จะ ไม่ถึงประมาณ2เมตร70ได้นะคะ ใครต้องการชุดหัวสปริงเกอร์ขาสปริงเกอร์สั่งค่ะเอาหัวสปริงเกอร์ออกนะคะเดี๋ยวเราลองสไลด์ พับเก็บดู ว่าจะใส่ท้ายมอไซค์ได้ไหมยาวประมาณกี่เมตรนะคะ พับเก็บถอดน็อตแล้วก็สไลด์เข้ามาเก็บแบบนี้นะคะวัดช่างธงวัด พอพับเก็บ สั้นออดรอดวัดได้ เมตร60นะคะ เมตร60เนี่ยใส่รถได้เลย อยากใช้ยาวก็สไลด์เข้าไปขึ้นไปสูงได้ใหญ่ได้ท่วมต้น ข้าวโพดแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ